สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดสั่งจองเหรียญพระบุตรพระลบบารมีเสด็จเตี่ยหลวงพ่อนพวรรณคุณสาโรวัดเสนานิมิตรอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อนพวรรณคุณสาโรปัจจุบันสิริอายุ 64 ปีพรรษา 39 มีศักดิ์เป็นหลวงลุงของพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์อยุธยาหลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตรพระเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดวิชาสายหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตอดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดอยุธยาเจ้าของเหรียญดังราคาหลักล้านบาทของเมืองไทยหลวงพ่อนพวรรณได้รับการสืบทอดวิชาอาคมสายหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตโดยผ่านทางโยมปู่ของท่านซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกลั่นโดยตรงขณะเดียวกันโยมย่าของท่านก็เป็นน้องสาวของหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อกลั่นเช่นกันและเป็นผู้ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมและศัพท์ตำราต่างๆของหลวงพ่อกลั่นเอาไว้ทั้งหมดต่อมาเมื่อหลวงพ่ออั้นมรณภาพผู้ที่ได้รับตำราต่างๆก็คือน้องสาวของท่านซึ่งเป็นโยมย่าของหลวงพ่อนพวรรณนั่นเองตำราทั้งหมดในสายวัดพระญาติจึงตกอยู่กับหลวงพ่อนพวรรณจนทุกวันนี้จึงถือได้ว่าหลวงพ่อนพวรรณเป็นศิษย์ที่สืบทอดวิชาอาคมสายหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติอย่างแท้จริงพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ณ วัดเสนานิมิตรจังหวัดอยุธยาเวลา 13 นาฬิกาแม่ตาอธิษฐานจิตปลุกเสกโดย 9 เกจิอาจารย์ 1. หลวงพ่อนพวรรณคุณสาโรวัดเสนานิมิตรอยุธยา 2. หลวงพ่อปทุมปัญญาวโรวัดบ้านหีบอยุธยา 3. หลวงพ่อเนนวัดทุ่งเศรษฐีกรุงเทพ 4. หลวงพ่อเหลือวัดขอนชะโงกจังหวัดสระบุรี 5. พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์อยุธยา 6. หลวงพ่อวิชัยวัดบุญรอดพระโขนงกรุงเทพ 7. หลวงพ่อวิทยาวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร 8. หลวงพ่อโสวัดเขากะโหลกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 9. หลวงพ่อเม้นวัดหน้าต่างนอกอยุธยาเดี๋ยวเรามาฟังคลิปหลวงพ่อนพวรรณพูดถึงที่มาเหรียญพระบุตรพระลบกันสักหน่อยนะครับขอบคุณที่มาของคลิปหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวนำมาจากเพจคัมภีร์นิวนะครับ
เหรียญพระบุตรพระลบที่ดำริสร้างนี้คือได้ตำรายัน ตำราเก่าตำรายันพระบุตรพระลบนี้ ยันดั้งเดิมนั้นได้สอบถามมาเป็นตำราของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า เป็นเจ้าของตำรายันพระบุตรพระลบ และก็ได้ตกทอด ผู้ที่ได้ร่ำเรียนก็คือหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ เมื่อหลวงพ่อขันนกกระจาบได้ร่ำเรียนมาก็นำเอามาเป็นสักเสกเลขยันออกเป็นพยันบ้างอะไรบ้างยันพระบุตรพระลบ แล้วก็ตกทอดมาถึงหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ ก็ผู้ที่เอกอุในด้านคงกระพันชาตรีก็ได้สักพระบุตรพระลบ แล้วก็ตกทอดตำรับตำราตกทอดมาถึงอาตมาวัดเสนานิมิตร ก็ได้จัดดำริสร้างเป็นเหรียญพระบุตรพระลบขึ้นมาสองด้านหน้าประกอบด้วยอักขระเลขยันต์และชนวนมวลสารที่ได้นำมาหล่อนี้ นำทำมาจากสำริดโบราณและโลหะชนวนพระ ที่มี อายุยืนนานและก็ ชนวนจากวัตถุมงคลที่ มีชื่อเสียงต่างๆเอามาหล่อหลอมแล้วก็เอามารีดเอามาสร้างเป็น เนื้อชนวนเหรียญพระบุตรพระลบขึ้น ปลุกเสกวาระแรกเมื่อเดือน 9ที่ผ่านพ้นมาแล้ว1วาระ แล้วก็วาระที่2ก็คือวันที่18วันนี้ก็ทำการปลุกเสก และเหรียญพระบุตรพระลบนี้ไม่ได้จัดสร้างมากมายจัดสร้างจำนวนสั่งจองและให้คนได้บูชาที่มีความศรัทธาบูชาไว้เป็นที่ระลึก ก็ไม่เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเหรียญพระบุตรพระลบนี้ไม่ได้สร้างเป็นจำนวนหมื่น สร้างจำนวนหลักพันเท่านั้นมีน้อยมากจากมวลสารต่างๆ ฉะนั้นเพื่อเน้น ให้ลูกหลานให้ญาติโยมนั้นได้มีสิ่งที่เป็นมหามงคล เพื่อแผ่บารมีครูบาอาจารย์หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ และบารมี ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์ก็ทรงมีความศรัทธาเชื่อมั่นในยันพระบุตรพระลบพระองค์ทรงสักไว้สี่ข้างทั้งซ้ายขวายันพระบุตรพระลบ แม้กระทั่งเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ท่านก็มีความศรัทธาถือว่ายันนี้เป็นยันที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆพระบุตรพระลบนั้นเป็นยันที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถป้องกัน ในตำราได้กล่าวไว้ว่าป้องกันคุณไสยภูตผีปีศาจแคล้วคลาดพยันอันตรายสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงและเป็นเมตตามหาบารมี เป็นมหานิยมอันเด่นเอกอุมากในตำรับตำราได้เขียนไว้ เขาเขียนไว้ว่าหาค่าไม่ได้ ค่าควรเมือง ฝอยท่วมหลังช้างแล้วแต่เราจะอุปเทศมีติดตัวไว้ถือว่าเป็นสิริมงคลพระบุตรพระลบเพราะฉะนั้นหลวงพ่อได้สร้างขึ้นมาไม่ได้สร้างมากมายสร้างหลักพันมีจำนวนน้อย หมดวันนี้ก็คือหมดวันนี้และวันหน้าก็จะไม่มีเหรียญพระบุตรพระลบเพราะเราไม่ได้สร้างจำนวนหลักหมื่นแค่หลักพันเท่านั้น เพราะฉะนั้นญาติโยมลูกหลาน เมื่อใครมีความศรัทธาความเชื่อมั่นก็มาบูชาหากันไว้ต่อไปมันจะหาไม่ได้เหมือนอย่างอาจารย์แจ้เคยพูดไว้ว่าโอ้ยเหรียญของฉันนี่ต่อไปเนี่ยจะหาไม่ได้จะค่ามากกว่าทองคำอีกเช่นเดียวกันเหรียญพระบุตรพระลบก็เหมือนกัน ก็ต่อไปก็มีค่ามากกว่าเงินกว่าทองคำอีก เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้ว ไม่มีใครสร้าง ตอนนี้ปี 2567 เนี่ยคนที่สร้างเหรียญพระบุตรพระลบเนี่ยเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทยก็มีวัดเสนานิมิตรจังหวัดอยุธยาวัดเดียวที่สร้างเหรียญพระบุตรพระลบปี 2567 เป็นวัดแรกและวัดเดียว ที่สร้างสำหรับปีนี้ ต้อนรับ สงกรานต์ญาติโยมได้ไปก็เอาเก็บรักษากันไว้ดีนะต่อไปจะหาไม่ได้เอาไว้ป้องกันใจตนเองใจไม่เผลอเลอใจไม่ให้มีความโลภความโกรธความหลงให้มีหลักธรรมธรรมะพุทธเจ้ามีเหรียญพระบุตรพระลบก็ต้องมีธรรมะในใจถึงจะคุ้มครองปกปักรักษาเราได้หากว่าเราไม่มีธรรมะในใจเราไม่มีหลักของพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าให้เหรียญอะไรก็ช่วยเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเหรียญนี้สร้างไว้เพื่อเป็นอนุสติรำลึกเพื่อเป็นอนุสรณ์พระบุตรพระลบให้มีทานบารมีเมตตาบารมีมีกุศลบารมี มีความกรุณามุทิตาอุเบกขา และก็ให้มีขันติมีความอดทนเหมือนพระบุตรพระลบ ซึ่งเป็นบุตรของพระรามกับนางธิดาดังนี้เป็นต้นที่มีมาในตระกูล รามเกียรติ์แม้กระทั่งหนุมานก็ไม่สามารถที่จะสยบพระบุตรพระลบได้เพราะบุตรพระลบนั้นถือว่าเป็นตัวแทนขององค์พระนารายณ์หรือพระรามก็ได้ผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจบารมีมากจึงได้จัดสร้างตำราของครูบาอาจารย์ที่ตกทอดมาจากหลวงพ่อสุขพระขันเท่าหลวงพ่อขันหลวงพ่อพรหมนำเอามาสร้างเป็นเหรียญพระบุตรพระลบมีจำนวนน้อยนะลูกหลานนะ <coughs> ก็ขออนุโมทนาลูกหลานทุกคนที่ได้มาร่วมกันทำบุญทำกุศลที่ร่วมกันได้มาบูชาเพื่อเป็นอนุสติรำลึกไม่ใช่ว่าบูชาไปเป็นเสือเป็นโจรป้องกันมีดป้องกันปืน กันมีดได้กันปืนได้กัน อยู่ยงคงกระพันได้ กันปืนได้
ร่วมบุญเช่าบูชา รายการลุ้นโชคเป็นรายการที่ 6 สร้างจำนวน 30 ลัง หรือว่าจำนวน 3,000 เหรียญบูชา 1 ลุ้นลุ้นละ 350 บาท บูชา 3 ลุ้นคิด 1,000 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของเราพร้อมส่ง สั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันทีเพราะว่าของมาถึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูใบรายการกัน ในใบรายการจะเป็นรายการที่ 6 เป็นลังลุ้นโชค การันตีในลังจะมีเนื้อเงินอยู่ 5 เหรียญ เนื้อนวะ 6 เหรียญ ถือว่าเยอะมากนะครับ ลุ้นเนื้อเงิน 5 เหรียญ เนื้อนวะ 6 เหรียญ ใน 1 ลังมีจำนวน 100 เหรียญ ก็คือได้ลุ้น 100 รายการเลย ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ 1 ลังมี 100 เหรียญ แล้วก็ได้ลุ้น 100 รายการ เราแยกเนื้อได้ประมาณ 12 เนื้อ 1 เนื้อเงิน 2 เนื้อนวะ 3 เนื้อกระไหลเงิน 4 เนื้อกระไหลทอง 5 เนื้อกระไหลนาค 6 เนื้อ 2K 3K 4K 7 เนื้ออัลปาก้า 8 เนื้อทองทิพย์ 9 เนื้อสัตตะ 10 เนื้อปอกลูกปืน 11 เนื้อทองแดง 12 เนื้อดีบุก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเหรียญกัน รูปทรงจะเป็นแบบข้าวหลามตัดนะครับ รูปด้านหน้าและรูปด้านหลัง จะมีรูปพระบุตรและพระลบอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมียันล้อมรอบอยู่ เราจึงเรียกว่าเหรียญพระบุตรพระลบ ยันแห่งสายหนังเหนียว พุทธคุณคงกระพันสืบสานจากตำราของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ หลวงพ่อขันแห่งวัดนกกระจาบ อยุธยาเป็นหนึ่งในพระอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ได้ทรงรับการสักยันต์ที่ลูกกระเดือก ซึ่งหลวงพ่อขันได้รับการยกย่องว่าผู้ได้รับการสักยันต์จากท่านนั้นจะเป็นผู้อยู่ยงคงกระพัน หลวงพ่อขันนั้นเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออ่ำวัดวงค้องและหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และพระเกจิเก่งๆในยุคนั้นอีกหลายท่าน หนึ่งในยันที่เป็นตำนานและผู้คนกล่าวถึงนั้นก็คือ ยันพระบุตรพระลบ ยันสายเหนียวคงกระพันชาตรีสำหรับยันพระบุตรพระลบเป็นยันที่ถือเอานามบุตรของพระรามจากเรื่องรามเกียรติ์โดยว่ากันว่ามีฤทธิ์มากถึงขั้นหนุมานทหารเอกของพระรามก็ไม่สามารถสู้ได้ จากการสืบหาต้นสายของยันนี้พบว่าเป็นยันในสายของวัดป่าคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทว่ากันว่าในอยุธยาใครได้สักยันของท่านไป จะมีความคงทนต่ออาวุธ ปัจจุบันยันพระบุตรพระลบได้มีการนำมาทำเป็นวัตถุมงคลแทนการสักยันต์โดยว่ากันว่าพุทธคุณของพระบุตรพระลบนั้นมีอยู่ด้วยกัน 5 ประการ 1. ป้องกันคุณไสยและอาถรรพ์ต่างๆ 2. เป็นคงกระพันชาตรีอย่างหาที่สุดไม่ได้ 3. แคล้วคลาดคุ้มครองป้องกันอันตรายต่างๆ ได้อย่างเอกอุ 4. ตามตำราโบราณของภาคกลางกล่าวว่า ยันบุตรลบเป็นมหาสะท้อน ใครคิดร้ายเราจะกลับเข้าตัวเอง 5. เป็นมหาวิเศษคืออธิษฐานเรื่องอื่นๆ ได้ตามใจปรารถนา ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 หรือถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทางไลน์แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไป เราจะได้เห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ